กลับมากับการเพิ่มแบบเดิม นะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะอย่าลืม อันนี้เป็นเพื่อนนรกนะจะไหม เก้าอี้ก็อะไรก็ไม่รู้มีแอปเปิ้ลด้วยหนังสือก็มีอะไรวะ
ทำอะไรดีวะเพื่อน
กูไม่รู้มึงจะทำอะไร
ทำไปเถอะไอ้สัตว์
หนังสือมาจากไหนวะเปิดดีกว่าทำไมวันจันทร์มันมาเร็วจังวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยวันจันทร์แล้ว
เฮ้ยเด็กบายอ๋อมาจากไหนวะ
เด็กไปมาแล้วไอ้พวกนี้เป็นอะไรกันวะน่ากลัวชิบหายเลยเฮ้ย เฮ้ยวันนี้เรียนกันดีกว่าไปสอนดีกว่านะครับทุกคนไปเลยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์อังกฤษง่ายสุด
อันนี้ผมชอบ
ก็บ้าคิดง่ายมากตรงไหนล่ะ
โอ้ยคณิตโอ้ย โอ้ย
เป็นเฮียอะไร
เป็นอะไรกันวะแกกูได้อ่ะ
เป็นเพราะมึงเป็นเด็กใหม่แล้วมั้ง
สมหน้าสมหน้า
กูตายแน่กูตายแน่
กูบอกตั้งกี่ครั้งแล้วว่า1 บวก 1ได้2ไม่ใช่11ไม่จำเลย
ไอเด็กเวร
เจ๊แหละจีนี่รออะไร
จะหนีไปไหนมึงกลับมานี่นะบอกได้กี่ครั้งแล้วว่า1 บวก 1ได้2ไว้ที่11ไอเด็กโง่ไม่ได้ตัวอะไรมันผ่านหน้าต่างวะ
โอ้ยประตูอยู่ด้านต่อดีกว่าโอ้ยเอ้ยขอโทษครูกูไม่ได้
เนี่ยกูจะเอากฎสอบที่มึงทำได้ให้ดูกูจะฉีกมืออย่างนี้แหละไอ้กระดาษนะเว้ย
อะไรวะโอ้โห ซอยจุแซ่บๆอร่อยอร่อยไหมไอ้อร่อยไหม
อร่อยมากเลยบอกเลย
ไปดูต่อดิเมื่อกี้กินซอยจุอย่างอร่อยเลยว่ะเพื่อน
ไม่ชวนกูไปกินบ้างวะกูอยากกินนะ
พวกมึงกินได้ไง
สกปรก
เอ้ยลูบี้เดี๋ยวพี่
แค่ของมึงวะ
วันนี้
เลยกินหมูตาไหมโอ้ย
ไม่เอากูลดน้ำหนักอยู่โอ้ยเด็กเลยนะ
โอ้โหเพื่อนกูเหมือนจระเข้เลยว่ะ
สวัสดีครับพี่สวย
โอ้โหน้ำเฮ้ย
เรียกว่าจากไหน
โอ้โห
โอ้สมุดนี้สวยใช่ไหมโอ้ไม่สวยหรอกตัวเนี้ยโอ้ย
ห้องสมุดอะไรเนี่ย น่ากลัวมากขอดูสมุดหน่อยสวยแล้วว่ะทำไมกูไม่หนีเนี่ยเอ้ย สวัสดีจ้าฉันชื่อสิบจ้า วันนี้ฉันจะมารีวิวห้องอลิดาห้องอลิดากลัวมากแค่ไหนไปดูเองนะเวต้นฉบับไม่มี
โอ้ยเซฟมัน spoil คุณดูแบบนี้ไงวะให้คุณดูเขาดูเองดิ เฮ้ยแบบนี้ไม่ดีเลยเซฟแต่เนี่ยแฟนกูเองไอ้นะกู
โอ้ยเจ็บจังเลยโอ้โห ทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้ด้วยวะเฮ้ยใครวะ
รู้สึกว่ามือนะจะได้เก๋ไม่ดีแล้ว
เดี๋ยวนะจ้า
ไอ้กูสนแล้วกูจะคิดอะไรอ่ะเฮ้ยมันมาดีอะไรนะเว้ยเด็ก
ทำไมจ้าทำแบบนี้ตอนก่อนเฮ้ยมันหายไปไหนวะเฮ้ยหายใจไม่ออกว้ายจานอีกแล้ว
ตัวขาว ซ้อมไม่ตั้งเยอะจำอะไรไม่ได้เลยมึงดีอ่ะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเจอจานอีกแล้ว
ก็มาได้กี่ครั้งแล้วฮะ ฮะ
เฮ้ยไม่ฟังเลยอ่ะสามลงเดือ
อ๋อใส่เจอแน่ๆเลย
ฉันจะทางออกหนีไปดีกว่า
เฮ้ยไปไหนวะ นี่แน่
วายเพลง
มึงไม่รอดแล้วแผล
ช่วยด้ว ยต้องตาย
ไม่อย่าทำจ่าอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยพระเอก
เฮ้ยจะทำอะไรวะ เฮ้ยจะทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยหนีไปดิวะเด็กเปรต เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอะไรอะโอ้โหสอยจิ้วของใครเนี่ยอุ้ยของกูเองนี่แน่ เฮ้ยทางออกไว้ไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะ
กูคืออลิสกิลเลอร์กูจะมาจัดการมึงเอง โอ้โห เอาก็เท่เลยมึง
ไอ้ยาดีเด้โอ้
ทำไมคนพากย์เสียงเหมือนหมาเลย
แหว แหว
เมื่อกี้ใครว่ากูเสียงเหมือนหมา
ใครว่ากูเป็นหมา อุ้ยอุ้ยเปลี่ยนมาเลยอะ
เก่งเหรอนี่แน่
ลงแบบลิสโต้
เอ้ยจะได้เปล่าจะดีกูได้ไหมเอ้ยกูแดกหัวมึง
โอ้โห เมื่อกี้อะไรไม่รู้เนี่ยคนดูคงงงแบบว่าคนภาคอะไรวะ
เกิดยักขึ้นมา
เฮ้ยพี่มึงตายเพื่อนเป็นไรวะเนี่ยเฮ้ย ไปเออไปก็
เป็นศพซอยจูไปแล้ว เฮ้ย สิบโอลิเวอร์พวกมึงกำลังทำอะไรอยู่วะ